โทรุถูกเพื่อนท้าให้สารภาพรักกับมาโอริสาวสวยประจำโรงเรียน ทุกคนรอหัวเราะ แต่กลับกลายเป็นว่าเธอตอบตกลง ทั้งคู่จึงเริ่มคบกันปลอมๆ และตั้งกติกาไว้ 3 ข้อ 1. ห้ามคุยก่อนเลิกเรียน 2. เวลาคุยต้องสั้นที่สุด และ 3. ห้ามตกหลุมรักกันจริง ๆ แต่สิ่งที่โทรุสังเกตคือ มาโอริมักบันทึกทุกเรื่องลงสมุดแม้แต่เรื่องเล็กน้อย เธอก็ไม่ยอมลืม จนวันหนึ่ง เธอเผลอหลับกลางสวน และเมื่อตื่นขึ้น เธอกลับจำโทรุไม่ได้เลย เพื่อนของเธอบอกให้เปิดไดอารี่ ความจริงจึงปรากฏมาโอริป่วยทุกครั้งที่เธอนอน ความทรงจำก่อนหน้านั้นจะหายไปทั้งหมด เธอกลัวจะเป็นภาระจึงขอเลิกกับโทรุ แต่โทรุกลับพูดว่า งั้นก็ไม่ต้องเขียนเรื่องวันนี้สิ พรุ่งนี้เธอก็จะลืมมันไป แล้วเราจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เวลาผ่านไป ทั้งคู่ตกหลุมรักกันจริง ๆ ในคืนดอกไม้ไฟ พวกเขาจูบกันใต้แสงสีงดงาม แต่ไม่นาน โทรุก็จากไปด้วยโรคร้าย มาโอริมางานศพโดยไม่จำได้เลยว่าเขาเป็นใคร แต่พอเห็นรูปของเขา เธอกลับร้องไห้ออกมา โดยไม่รู้เหตุผล แม้ความทรงจำจะเลือนหาย แต่หัวใจของเธอยังคงจำโทรุได้เสมอ